5 วิธีรับมืออาการปวดไมเกรนเมื่อตั้งครรภ์ คุณผู้ชมทุกคนครับโรคไมเกรนเจอได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่อายุ เด็กๆวัยรุ่นวัยกลางคน วัยทำงานจนกระทั่ง วัยใกล้เกษียณอายุหรือวัยผู้สูงอายุก็ตามนะครับ และคนท้องหรือคนตั้งครรภ์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีโอกาสปวดไมเกรนได้ตลอดเวลานะครับเราจะทำอย่างไรเพื่อให้ลูกน้อยในท้องของเรานั้นปลอดภัยจากการใช้ยาบางตัวหรือวิธีบางอย่างนะครับที่จะทำให้ ผู้ป่วยเหล่านั้นเนี่ยลดอาการปวดไมเกรนได้และไม่ทุกข์ทรมานจากการปวดไมเกรน โรคไมเกรนเป็นโรคปวดศีรษะที่พบบ่อยมากนะครับเชื่อได้แน่ว่าถ้าคน10คนเดินมาเนี่ยมีโอกาสเป็นไมเกรนเกินครึ่งเลยครับ และอาการปวดไมเกรนนั้นถ้าเรารักษาดีๆมียาป้องกันกินดีๆก็มีโอกาสที่จะลดอาการปวดและลดความถี่ต่อวันได้เยอะเลยล่ะครับและในคนท้องนะครับก็มีความเสี่ยงที่จะรับประทานยาหลายตัวและลูกในท้องก็จะได้รับสารเคมีเหล่านั้นเข้าไปด้วยและก็มีโอกาสที่ลูกในท้องจะมีความผิดปกติบางอย่างได้นะครับวันนี้หมอใหม่ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีโอกาสตั้งครรภ์ให้เพื่อนๆฟังว่า มีวิธีการใดบ้างที่จะลดอาการปวดไมเกรนอย่างทันทีทันใดให้อาการดีขึ้นอย่างรวดเร็วครับวิธีการข้อที่1นะครับเป็นวิธีที่ลดอาการปวดไมเกรนด้วยการรับประทานยานะครับยาแก้ปวดที่ทานได้เพียง1ตัวเท่านั้นขณะตั้งครรภ์นะครับคือยาพาราเซตามอล ยาพาราเซตามอลครับเป็นยาที่ปลอดภัยและสามารถทานได้เมื่อมีอาการปวดแต่ต้องเน้นนะครับคุณผู้ชมต้องทานตั้งแต่อาการปวดที่เป็นน้อยๆครับถ้าเป็นเยอะๆแล้วเวลาทานยาพาราเข้าไปมันก็มักจะไม่ค่อยหายปวดครับ และตัวพาราเซตามอลนี่นะครับก็ สามารถทานต่อเนื่องได้วันหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 3-4 เม็ดเท่านั้นนะครับ และเป็นยาตัวเดียวที่ปลอดภัยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนท้องไม่ว่าจะอายุครรภ์ประมาณไหนก็ตามเนี่ยเป็นยาตัวเดียวเท่านั้นที่ทานได้ยาตัวอื่นหมดสิทธิ์เลยครับวิธีที่2ครับ คุณผู้ชมจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอคำว่าพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยก็จะนอนอย่างน้อยวันละประมาณ7ชั่วโมงครับเพราะว่ามีงานวิจัยนะครับพบว่า คนที่นอน7ชั่วโมงต่อวันเนี่ยสมองจะมีโอกาสที่จะกำจัดสารพิษในสมองได้เยอะและเพียงพอที่จะใช้ชีวิตต่อไปในวันใหม่แล้วก็ทำให้เราสดชื่นอาการปวดไมเกรนลดลงได้นะครับวิธีที่3ครับ ถ้าคุณผู้ชมมีอาการปวดไมเกรนเกิดขึ้นและตั้งครรภ์นะครับให้คุณผู้ชม ไปนอนในที่ค่อนข้างมืดและเงียบนะครับสงบนะครับไม่มีเสียงรบกวนและก็ไม่มีแสงสว่างจ้าก็จะช่วยทำให้อาการปวดไมเกรนดีขึ้นได้ครับวิธีที่4ครับ ให้คุณผู้ชมนะครับหาผ้าเย็นหรือว่าผ้าห่อน้ำแข็งนะครับประคบตรงบริเวณที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรนนะครับ ไม่เกิน 15 นาทีครับอาการปวดของคุณผู้ชมก็จะดีขึ้นครับวิธีที่5ครับ เป็นวิธีสุดท้ายที่หลายคนใช้แล้วก็อาการดีขึ้นนะครับก็คือ วิธีการนวดบริเวณศีรษะครับไม่ว่าจะนวดตรงบริเวณที่ปวดเองหรือนวดบริเวณอื่นๆใช่ไหมครับเหมือนที่เราไปร้านสระผมครับไปร้านสระผมร้านเสริมสวยเวลาเขาสระผมให้เราเนี่ยเขาก็จะทำการนวดศีรษะใช่ไหมครับคล้ายๆแบบนั้นเลยครับ หลายคนเนี่ยก็มีอาการดีขึ้นหลังจากที่นวดศีรษะนะครับแต่หลายคนนะครับหลังจากนวดไปแล้วก็มีอาการปวดมากขึ้นครับอันนี้แล้วแต่คนจริงๆแต่ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีอาการดีขึ้นจากที่นวดศีรษะไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมที่เป็นผู้หญิงและก็ตั้งครรภ์อยู่และมีอาการไมเกรนกำเริบนะครับหมอใหม่ก็แนะนำว่า ห้ามหาซื้อยาทานเองนะครับเพราะยาเกือบทุกตัวนั้นยกเว้นพาราเซตามอลก็อาจจะมีผลต่อลูกในท้องได้โดยสรุปนะครับเพื่อนๆที่เป็นไมเกรนและก็ตั้งครรภ์นะครับยาพาราเซตามอลทานต่อเนื่องได้ไม่เกิน 4-5 วันเท่านั้นนะครับและถ้าหลังจากที่รักษาตัวเองไปแล้วอาการไม่ดีขึ้นเลยนะครับและตัวเองเป็นไมเกรนมาก่อนแบบนี้ควรต้องรีบพบแพทย์นะครับเพราะระหว่างตั้งครรภ์อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นโรคอื่นๆได้ที่เลียนแบบไมเกรนเช่นลิ่มเลือดนะครับอุดตันในหลอดเลือดดำในสมองหรือว่าในบางคนเนี่ย มีเนื้องอกในสมองมาก่อนแล้วก็มันโตขึ้นระหว่างที่ตั้งครรภ์ก็ได้นะครับใครที่ชอบคลิปของหมอใหม่นะครับฝากกดไลค์ กดแชร์และใน YouTube กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเจอกันครับ